คลิปนี้ต้องมอบเสียงตบมืออย่างรัวๆ ให้กับนายกสโมสรไลออนนครปฐมไลออนอัมพรรวยธนพนิช หลังจากที่ช่วงเช้าทำกิจกรรมเลี้ยงอาหารผู้ที่มาบริจาคโลหิตที่วัดไร่ขิงแล้ว หลังจากนั้นยังไปดูอาคารเรียนที่โรงเรียนวัดท่าข้ามอำเภอสามพรานที่ต้องการการบูรณะปรับปรุงซ่อมแซม และหลังจากนั้นไปตรวจสอบศาลาอเนกประสงค์ที่รพสตท่าข้าม เพื่อที่จะทำพิธีการส่งมอบอย่างเป็นทางการต่อไป ต่อจากกิจกรรมนั้น เธอก็ได้มาลงพื้นที่หมู่ ห้า ตำบลสวนหลวง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร มาดูผู้ป่วยตาบอดที่มีปัญหาทางด้านโรคไต โรคมะเร็ง ทำการพูดคุยเพื่อที่จะหาแนวทางในการช่วยเหลือสนับสนุนต่อไป
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับผมอ่าแล้วคุณลุงเป็นอะไรเอ่ย
ผู้สูงอายุครับ
โอ้สูงอายุ
เป็นต่อมลูกหมากเป็นเกาครับ
อ๋อ
แต่ต่อมลูกหมากหายไปแล้วเข้ามาก่อนก็ได้ครับ
โอเค อ๋อ โอเคครับ
หรือจะขึ้นข้างบนไหมครับ
ข้างบนมีอะไรฮะ
ก็ดูว่าความเป็นอยู่ของเป็นไงครับห้องนอน
อ๋อ อ่ะ
อยู่ข้างบนเหรอคะ
ครับ
อ่ะงั้นไปไปดูหน่อยนะขออนุญาตนิดนึง
เชิญครับ
ขออนุญาตนิดนึง
ขึ้นดี
ขออนุญาตนิดนึงเนื่องจากว่าเป็นผู้ที่ตาบอด แล้วหูหูหูตึงด้วยป่ะ
ๆใช่ครับ ไม่ครับปกติครับ
อ่ะแล้วทำไมใส่ไอ้ไอ้ที่หู
เรียกปลั๊กเหรอ
เออ
มันมันปวดหูครับ
อ๋อปวดหูเหรอ
อ๋ออ๋อเขามีอาการปวดหู
ครับ
อ๋อ
เชิญครับ
ขออนุญาตโอ้โหบันไดชันน่าดูเลยนะ
ครับ
โอ้ โอ้โหเหมือนเหมือนมาเที่ยวถ้ำเลย เออเออโห
เก้าอี้ครับ
เออ
เก้าอี้ครับ
เหมือนมาเที่ยวถ้ำเลย
อ๋อพักอยู่ในนี้ใช่ไหมคะ
เชิญครับเชิญครับ
โอ้อยู่หลายครอบครัวเลยเนาะ
ไม่ครับข้างบนจะเป็นน้องแฟนครับ เราอาศัยน้องแฟนอยู่ครับ
โอ้ ทำไมนั่งพื้นด้วยกันดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่นั่งข้างบนก็ได้ครับห้องผมมันสกปรก
<laughs> อ่ะอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
สืบได้ค่ะ
เกิดสองห้าหนึ่งแปดครับ
เดือนอะไร
ยี่สิบสี่มีนาครับวันจันทร์ยี่สิบสี่มีนาสองห้าหนึ่งแปด
โอ้ย หนึ่งแปดก็ปีนี้ห้าสิบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับห้าสิบครับเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยห้าสิบครับมีนา
เออ อ่ะ ของพี่นี่อายุเท่าไหร่เอ่ย
เอ่อสามสิบเก้าครับห่างกันสิบปีครับ
เฮ้ย อ่า ได้สามีเด็กเอง <laughs> แล้วเราเป็นไตด้วยเหรอ
ใช่ครับเบาหวานขึ้นตาครับปกติตาพี่ผมจะเห็นเป็นคนปกตินะ
เออ
แต่มันตาบอดครับ
แล้วแล้วนี่ทำอะไร
ฟอกไตครับ
คือมันคืออะไรไอ้ปุ่มสองปุ่มเนี่ยมันคือ
ก็เนี่ยคือเส้นเลือดที่เข็มต้องแทงเขาผ่านผ่านพวกการฟอกเลือดนะครับ ตอนแรกโทษนะครับพี่ตอนแรกปกติมันฟอกที่หน้าอก
อ่าอ่าอ่า
อ่าแล้วทีนี้มันย้ายเส้นมาที่นี่
อ่าแล้ว
แล้วทำไมถึงปูดคะ
เออมันคือการ เรียกว่ามันมันมันเป็นก้อนไตอะพี่
อ๋อโอเคโอเคเหมือนแผลเป็นนะเหมือนแผลเป็น
เป็นแข็งแข็งขึ้นมาใช่ใช่มันแผลเป็นครับยังก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลาเปื้อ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 
อืม
คือครั้งนี้จะไปยุ่งอะไรกับมันไม่ได้เลย
อืม
จะไปวัดความดันก็ไม่ได้อะไรไม่ได้แต่เส้นมันดับถ้าดับปุ๊บผมจบเลยสามหมื่นเขาว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่แล้วอ่ะเขามีอาการเป็นแผลข้างในปากผมก็ไปซื้อยาจีนยาอะไรมาให้พ่นทีนี้มันไม่หายก็เลยไปหาหมอฟันว่าฟันเนี่ยมันขูดไหม
อืม
มันไม่ใช่ขูดมันเป็นเป็นเชื้อมะเร็งมันอยู่ที่กระพุ้งแก้มอ่ะพี่
อืม
ตรงเนี้ย มันก็ลามลามไปเรื่อยจนมันคนนี้โคนลิ้น ตอนเนี้ยลิ้นเขาอ่ะเหมือนลิ้นงูแล้วข้างล่างนี่มันเป็นพังผืดตรงเนี้ยมันมันแตกออกมันปี
อืม อืม
อ่ามันปีออกผมก็เลยไปให้หมอที่กระทุ่มแบนรักษา
ครับ อยากจะให้ทุกคนได้ฟังคำตอบจากคำถามนี้พร้อมกัน
หมดอายุขัยแล้ว
อ่ะถามว่าเรานี่รักเขาไหม
ผมเต็มที่เลยพี่ผมรู้ว่าเป็นนี่แบบผม
นะ
คือผมยอมเหนื่อยทุกวันอ่ะผมฟอกไตปกติคนฟอกไตต้องพักใช่ไหม
ใช่
ผมไปนั่งขายลอตเตอรี่ต่อ
เห็นแล้ว
ฟอกเสร็จสิบโมงขายลอตเตอรี่ต่อขายลอตเตอรี่เสร็จสายบ่ายสองผมกลับไปนอนประมาณชั่วโมงเนี่ย
อืม อืม
แล้วผมก็ไปต่อ
แล้วเราจะยินดีอยู่ดูแลเขา
ผมว่ายินดีอยู่แล้ว
ต่อไป แล้วค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของเรามีอะไรบ้างเอ่ย
ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็มีกินข้าวซื้อข้าวกิน
อืม
วันหนึ่งสามสิบบาทตกห้าสิบบาท
อืม
ก็ซื้อกลับผมนั้นกินสองมื้อ
อืม
อ่าแล้วแฟนอ่ะแฟนหนักๆก็คือจะมีผลไม้ตรงที่ว่าสับปะรด
ครับ
ฝรั่ง
ครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งซื้อก็ประมาณสองผลเพื่อจะมาปั่นให้ทางสายยาง
ครับ ครับ
แล้วก็กินควบคู่โดยเอาตัวนี้กินเข้าไปนมแล้วก็จะมีไข่ขาวชีวิต
นมกิน แล้วนั่นเห็นมีสายยางที่คอสายยางอะไรของเขา
ใช่ให้อาหารเนี่ยพี่
ใช่ค่ะแข็งแรงค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนี้มันจะมีอุปกรณ์อุปกรณ์เขาที่เป็นขวดเป็นอะไรอ่ะเขาก็จะป้อนของเขาเอง
อ๋อ โอเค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  อืมอ๋อที่เป็นแบบขวดไอ้ขวด
ขวดซอสขวดอะไรพวกนี้พี่
ซอสเออ
แล้วก็จะมีมอร์ฟีน
เนาะ
มอร์ฟีนก็ชงกินเองอะไร
เนาะเบื้องต้นเนี่ยทางสโมสรไลออนนครปฐมและสโมสรไลออนบ้านโป่งก็มีมอบเงินสมทบมาเพื่อที่จะเป็นค่าเดินทาง
ครับ
ค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันบางส่วน
ครับ
แล้วของเราเองวันนี้มีนมมาให้มีน้ำเกลือมาให้
ครับ ครับ
เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้านี้ไปก่อน
อันนี้จะเป็นเงินสำหรับค่าเดินทางนะส่วนของ
น้ำเกลือเอาไว้ล้างแผล
น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือแล้วก็
น้ำน้ำเกลือขวดอย่างเงี้ยขวดหนึ่งอยู่ได้กี่วัน
นม สามแบนสามเพื่อค่ะสามแบนสามเพื่อ
สามวัน
ก็นมนะคะ เบื้องต้นคิดดูมาหนึ่งกระป๋องก่อนนะคะ
ครับ
ได้โอเคยังไงก็ก็ให้อาการดีขึ้นนะดีขึ้นนะและร่างกายแข็งแรงแล้วก็
ครับ
ออกเดินเหินทำมาหากินขายของได้